อ๋อ ปลายังบ่ได้อาหารนี่ ปลาหิวแล้ว ปลายังบ่ได้อาหารเลย ไปดู ส้วมซึมกัน น่าจะสามท่อแน่ๆ เลย คงประมาณนั้น แล้วท่อน้ำทิ้ง ปลายมันอยู่ไหนเนาะ หรือว่าดินกลบอยู่ ก็ต้องรอดูไป ห้องยายรุ่น ข้างในมันเย็นมากๆ เลยนะพี่ เราอยู่มุมสูงก็เย็นเย็น เย็นสบายเลย